In the six cooking with the Rick, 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 Rick.
What's the Scooby-Doo coming after you? You're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail leads back to you. What's the Scooby-Doo?
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ Thutsapong Studio จะมาสปอยการ์ตูน Be Cool Scooby Doo ในตอนที่มีชื่อเรื่องว่า El Bandito ขอย้ำนะครับ คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากฟังสปอย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบฟังสปอย แต่ชอบอ่านการ์ตูน comic มังงะ และในวันนี้ ผมก็มีข่าวดีจะมาบอกท่านผู้ชมที่ชอบอ่านการ์ตูนกันทุกคน แอปใหม่ที่กำลังมาแรง นั่นก็คือแอป iManga แอปนี้โหลดฟรีได้ทั้ง Play Store และ App Store ค้นหาง่ายๆเลยครับ เพียงแค่พิมพ์คำว่า iManga จากนั้นก็กดติดตั้งแอป แล้วก็เปิดใช้งานฟรีได้เลย หรือว่าจะโหลดตรงลิงก์ดาวน์โหลดที่อยู่ตรงคอมเมนต์ก็ได้ การ์ตูนที่ผู้หญิงมักจะชอบ ไม่ว่าจะเป็นแนวความรัก โรงเรียน ดราม่า ย้อนยุค โบราณ โรแมนติก หรือไม่ว่าจะเป็นแนววายสำหรับผม ผมชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในต่างโลก แบบว่าในการ์ตูนมีเนื้อหาความรัก เนื้อหาดราม่าและนางเอก ยังมีพลังพิเศษแบบแฟนตาซีนิดๆ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยกัดที่อ่อนหวาน เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ และการ์ตูนในสไตล์ผู้ชายที่ผมชอบ ไม่ว่าจะเป็นแฟนตาซี แอคชั่น และการต่อสู้ พลังพิเศษ แล้วยังมีการ์ตูนต่างโลก พระเอกมีพลังพิเศษทางวิญญาณ ได้ช่วยเขาต่อสู้กับศัตรู นอกจากนี้แอปมังงะก็ยังได้จัดกิจกรรมแจกเงินสดฟรี กติกาง่ายๆ เพียงแค่โหลดแอปแล้วให้ 5 ดาว จากนั้นแคปรูปที่ให้ 5 ดาว ไปคอมเมนต์ในโพสต์ รางวัลจะเป็น 1,000 บาท 1 คน 500 บาท 2 คน และ 200 บาท 2 คน แอปดีๆ อย่างนี้ อย่าลืมโหลดมาอ่านกับพวกเราด้วยกันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราก็ตัดเข้าเนื้อหาสปอยกันต่อเลย ในต้นเรื่องเนี่ย ก็ได้มีคู่รักชายหญิงคู่หนึ่งกำลังดูเมฆบนท้องฟ้ากันอยู่ครับ ตัวผู้หญิงที่เป็นแฟนสาวเนี่ย ก็ได้บอกกับผู้ชายที่เป็นแฟนของเธอไปว่า เมฆก้อนนั้นเหมือนกุ้งล็อบสเตอร์กำลังแอบคุยกับพัดลมเพดานอยู่เลยเนาะ ซึ่งตัวผู้ชายก็เลยตอบกลับแฟนของตัวเองไปว่า ส่วนอันที่อยู่ตรงนั้นก็เหมือนกับโครงกระดูกเดสโพดันโดโบราณที่มีหนวดเลย แต่แฟนสาวก็ได้เถียงกลับว่า ฉันว่าตรงนั้นมันเหมือนกับนิ้วเท้าคนที่กำลังอธิบายเรื่องการสังเคราะห์แสงให้กับโดนัทฟังมากกว่านะ ชายหนุ่มเลยตอบกลับว่า ไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงก้อนเมฆนั่น แต่เป็นนู่นต่างหากล่ะ และก็ตัดมาที่ขบวนการไขปริศนาของเรากันครับ เฟรดก็กำลังขับรถ พาทุกคนไปที่งานเดอาเดโลสบูเอโทสกัน แช็กกี้กับสกูบี้คิดไว้ว่างานเดอาเดโลนี้เป็นงานที่ใหญ่มีดนตรีชุดแฟนตาซี และอาหารอีกมากมาย แต่พวกเขาทั้งคู่ก็ยังไม่รู้ถึงสถานที่จริงๆที่เฟรดกำลังจะพาไป ซึ่งพอเฟรดได้ขับมาถึงที่งานอเดโลแล้วนั้นทำเอาถึงกับแช็กกี้กับสกูบี้นี่กลัวผันผวาไปเลยครับ เพราะในงานนี้มีแต่ผู้คนที่แต่งตัวน่ากลัว และก็รวมถึงของประดับต่างๆอีกด้วย เดฟฟินี่ได้พูดบอกเฟรดว่า Dia de los Muertos ที่แปลว่าวันแห่งความตายไม่ใช่หรอ แต่เฟรดก็เลยแก้ตัวไปว่า สงสัยฉันคงไม่ได้อธิบายครบเกี่ยวกับงานนี้ให้กับแช็กกี้และสกูบี้ฟัง ซึ่งแช็กกี้กับสกูบี้ก็โกรธเฟรดขึ้นมาทันทีเลยครับ เพราะโดนเฟรดหลอกพามาที่นี่ แต่เฟรดก็จะขอไถ่โทษแช็กกี้กับสกูบี้ด้วยการเลี้ยงมื้อเที่ยงนี้เอง แช็กกี้นี่ก็ถึงกับยกโทษให้เฟรดทันทีเลยครับ ส่วนสกูบี้ก็บอกเฟรดว่า งานนี้แกเลี้ยงหมดตัวแน่โจนส์ ซึ่งต่อมาแช็กกี้กับสกูบี้ก็ขอแยกตัวไปหาอะไรกินครับ โดยก่อนไปสกูบี้ก็ได้ไถ่ตังเฟรดค่าที่เฟรดสัญญาว่าจะเลี้ยงมื้อเที่ยงนี้ และจากนั้นต่อมาก็ได้มีผู้ว่าโรเจอร์ที่ทำงานที่นี่มาบอกเฟรด เดฟฟินี่ และเวลมาว่า ขอให้ทุกคนเชิญใช้เงินให้สนุกกับงานนี้แบบเต็มที่ ถ้าไม่เช่นนั้น วิญญาณเอลบาดิโตจะมาหลอกหลอนแน่ ซึ่งโรเจอร์ก็เล่าต่อว่า เพราะมีวัยรุ่นคู่รักคู่หนึ่งเพิ่งโดนวิญญาณเอลบาดิโตเล่นงานที่สุสานบนเขามา เฟรดที่ได้ฟังเรื่องเอลบาดิโตจากโรเจอร์นั้น เขาก็ดีใจที่จะได้ไขปริศนานี้ครับ เพราะเฟรดนั้นเป็นถึงกับแฟนตัวยงของเอลบาดิโต และทางฝั่งของแช็กกี้กับสกูบี้ที่กำลังหลงทางในงานนี้อยู่ ทั้งคู่ก็เลยไปถามทางคนที่อยู่ในซอกมืดครับ แต่หารู้ไหมว่าคนที่ทั้งคู่กำลังถามอยู่ กลับเป็นเอลบาดิโตตัวจริงซะงั้น ทั้งคู่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งหนีสุดชีวิตเอาเป็นเอาตาย เพื่อไปบอกเฟรด เดฟฟินี่ และเวลมาว่า พวกเราเจอมนุษย์ผีหัวกะโหลกมา แต่เฟรดที่ได้ฟัง เขาก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่แช็กกี้กับสกูบี้พูดมาเลยครับ และเฟรดก็ยังคิดว่าแช็กกี้กับสกูบี้คงกลัวไปเองมากกว่า ซึ่งต่อมาเฟรดดี้ก็เลยพาทุกคนไปหาเงื่อนงำของปริศนาเอลบาดิโตนี้ต่อ และนั่นก็คือที่สุสานของเอลบาดิโต แต่ชาวแก๊งที่ยังจะไม่ทันไรผีเอลบาดิโตตัวจริงเสียงจริง ก็ได้โผล่มาให้ขบวนการไขปริศนาทั้ง 5 ได้เห็นจริงๆครับ และทุกคนก็เลยได้วิ่งหนีเอลบาดิโต โดยการวิ่งหนีแยกกันเป็นสองทาง ซึ่งผีเอลบาดิโตก็เลือกที่จะวิ่งไล่ตามทางแช็กกี้กับสกูบี้ครับ จนความซวยก็เลยตกมาอยู่ที่ทางแช็กกี้กับสกูบี้ ทั้งคู่ได้วิ่งหลอกล่อพาผีเอลบาดิโตมาที่โรงพยาบาลใกล้ๆกับสุสาน แช็กกี้กับสกูบี้ใช้กลลวงแกล้งทำเป็นหมอที่กำลังรักษาคนไข้อย่างผีเอลบาดิโต จนทั้งคู่ก็เลยสามารถหนีรอดจากผีเอลบาดิโตมาได้ และแช็กกี้กับสกูบี้ก็ได้หนีมาชนกับร้านร้านหนึ่งครับ ซึ่งต่อมามันก็เลยทำให้เฟรดนั้นได้รู้ว่าเจ้าของร้านนี้ที่ชื่อกุสตาโวก็เป็นถึงกับแฟนตัวยงของเอลบาดิโตด้วยเช่นกัน และจากนั้นผู้ว่าโรเจอร์ก็ได้เข้ามาเตือนบอกกับชาวแก๊งทั้ง 5 ว่า ตัวป่วนอย่างพวกเธอไม่ควรมาก่อเรื่องที่นี่ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ออกไปจากที่นี่ซะ แต่เฟรดเขาก็ไม่ยอมให้ปริศนานี้หลุดมือไปได้ครับ เฟรดก็เลยให้ทุกคนนั้นปลอมตัวคอสเพลย์ให้เข้ากับงานนี้ และได้แอบเข้าไปที่สุสานเอลบาดิโตอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผีเอลบาดิโตที่กำลังแอบดูชาวแก๊งทั้ง 5 อยู่ เขาก็เลยใช้โอกาสปิดประตูขังชาวแก๊งทั้ง 5 และได้ไปหลอกหลอนหรืออาละวาดในงานต่อ แช็กกี้กับสกูบี้ก็พยายามเรียกคนแถวนั้นให้มาช่วยเปิดประตู แต่มันก็ไม่มีใครมาเปิดให้เลยครับ เพราะข้างนอกนั้นกำลังวุ่นวายกันอยู่ จนสุดท้ายชาวแก๊งทั้ง 5 ก็ได้ช่วยกันเปิดประตูจนสามารถออกมาได้ ซึ่งเฟรดก็มีแผนที่จะจับตัวผีเอบาดิโตมารับโทษให้ได้ โดยเฟรดก็ได้ไปเผชิญหน้าตัวต่อกับผีเอบาดิโต และเมื่อได้จังหวะที่พอดี เฟรดก็ได้ให้แช็กกี้โหนเชือกเพื่อไปเอาผ้าคลุมตรงคอของผีเอบาดิโตมา และแช็กกี้ก็ได้ส่งมอบผ้าคลุมต่อให้สกูบี้ สกูบี้ก็ได้ส่งต่อให้เดฟนี่ และเดฟนี่ก็ได้ส่งมอบต่อให้เวลมา แต่เวลมาก็ได้ถูกผีเอบาดิโตตามติด เพื่อที่จะมาเอาผ้าคลุมคอคืน ซึ่งตอนนี้เวลมาที่กำลังเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และผีเอบาดิโตก็กำลังมาแย่งผ้าคลุมคอจากเวลมาคืน เฟรดก็เลยได้ใช้จังหวะนั้น ฟันเชือกเพื่อให้กับดักของตนหล่นมาทับผีเอลบาดิโต และจากนั้นเฟรดก็ได้กระชากหน้ากากของผีเอลบาดิโต ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนได้รู้จริงๆว่ากุสตาโวอยู่เบื้องหลังภายใต้หน้ากากนี้มาโดยตลอด เฟรดเล่าว่ากุสตาโวศึกษาทุกอย่างเกี่ยวกับเอลบาดิโตเพื่อสมบัติที่ซ่อนอยู่ และในที่สุดกุสตาโวก็รู้แล้วว่ามันถูกซ่อนในหลุมศพของเอลบาดิโต กุสตาโวก็เลยปลอมตัวเป็นผีเอลบาดิโตเพื่อไล่ทุกคนออกไป และผ้าคลุมที่ผีเอลบาดิโตเคยใส่ มันก็คือแผนที่โบราณที่จะนำไปสู่สมบัติของเอลบาดิโต ซึ่งเฟรดก็เล่าต่อว่าแค่มีแผนที่อย่างเดียว มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะดาบคู่ของเอลบาดิโตเป็นกุญแจที่จะนำไปสู่สมบัติของเอลบาดิโตได้ ซึ่งสมบัติของเอลบาดิโตก็ได้ถูกซ่อนใต้ร้านของกุสตาโวมาโดยตลอด กุสตาโวที่เห็นเนี่ยเขาก็ถึงกับตะลึงไปเลยว่ามันถูกซ่อนที่นี่มาโดยตลอดหรอ และเฟรดก็ได้เปิดที่ซ่อนสมบัติของเอลบาดิโต ในนั้นเต็มไปด้วยทองมากมายกว่าจะบรรยายได้ และเจ้าหน้าที่โรเจอร์ก็ดีใจมากที่กำลังจะรวยจากสมบัติเอลบาดิโตแล้ว ส่วนเฟรดเขาก็ดีใจมากๆที่สามารถไขปริศนาเอลบาดิโตนี้ได้ และเรื่องราวของ Be Cool Scooby Doo ตอนนี้ก็ได้ตัดจบลง